วันนี้ด้วยคอนเทนต์ครับ ทำไม นักฟุตบอลไทยเริ่มหันมาใช้ปุ่ม AG แทนปุ่ม FG นะครับ อ่า เราย้อนไปนิดนึงดีกว่า เพื่อนๆจำช่วงที่ เนย์ม่าร์เจ็บได้ไหมครับ ใช่ครับ ตอนช่วงที่เนย์ม่าร์เจ็บเนี่ย ตอนที่เนย์ม่าร์เจ็บเนี่ยอาจจะ เอ่อมีผลต่อเข่าอะไรพวกนี้มากมากนะครับ ข้อเท้าบ้าง เข่าบ้าง หลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนยุคของเนย์ม่าร์นะครับ แล้วพอเนย์ม่าร์เริ่มมาใช้ปุ่ม AG เราก็จะเห็นว่า เอ้ย ทำไมเนย์ม่าร์มาใช้ปุ่ม AG เนาะ แล้วก็คนไทยก็เริ่มไปหาลองกันมาสำหรับปุ่ม AG ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมีตัวอย่างของรองเท้าทั้ง FG แล้วก็ AG มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าความแตกต่างเนี่ย แล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมใส่เองแล้วเนี่ย ทั้งสองปุ่มเนี่ยแตกต่างกันยังไงเนาะ ก่อนอื่นเลย ในไทยลีกนะครับ ที่เคยเห็นนะครับ ผมเคยเห็นเลยหนึ่งคนแน่ๆ คือพี่ตังสารัชอยู่เย็นนะครับ หลังจากนั้นแกก็ไม่ได้ใส่อีกเลย เอ่อถ้าพูดถึงนักบอลต่างประเทศเนี่ยที่เห็นใส่ปุ่ม AG เนี่ยก็มีโคสิตของเชลซีนะครับ มีเนย์ม่าร์ที่ใส่ เอ่อตัวปุ่มรองเท้า AG เนี่ยต้องพูดถึงก่อนว่า ปุ่ม AG เนี่ยครับเป็นปุ่มกลมที่เขาเรียกกันคนไทยเรียกว่าปุ่มโดนัทเนาะ ตามหลักแล้วปุ่มกลมเหมาะกับหญ้าเทียมในการยึดเกาะกับพื้นเนาะหญ้าเทียมเป็นอย่างนี้เนาะแล้วเราก็เหยียบลงไป พอเราเหยียบลงไปปุ๊บถ้าเป็นปุ่ม AG เนี่ย มันจะยึดกับพื้นได้ดีกว่าปุ่ม FG เพราะปุ่ม FG เนี่ยเป็นปุ่มที่มันจิกกับพื้นนะครับ ปุ่ม FG มันจิกกับพื้นปุ๊บพอเล่นหญ้าเทียมเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการปวดเข่า เจ็บข้อเท้านะครับ แล้วบางทีมันอาจจะลามปามไปถึงปวดหลัง ซึ่งตัวปุ่ม AG เนี่ยออกแบบมาเพื่อ ทำให้นักฟุตบอล มี balance ที่มากขึ้น การใช้ปุ่ม AG เนี่ยเอ่อไม่ทำให้ speed หรือการเล่นของเราอะตกหล่นลงไปด้วย แต่ ผมว่ามันก็ยังมีข้อเสียของมันอยู่นะครับ เรื่องการทำความสะอาดที่ยาก การดูแลที่ยากเนาะ แล้วก็ปุ่ม AG เนี่ย ถ้าเล่นในหญ้าเทียมมันก็ถนอมเข่าถูกไหมครับ แต่เพื่อนๆลองเปลี่ยนกันดูครับ เอารองเท้าปุ่ม AG เนี่ยไปเล่นในพื้นหญ้าจริง มันก็จะยิ่งถนอมเข่ามากกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าหญ้าที่เมืองไทยเนี่ยคำว่าหญ้านิ่มของเมืองไทยแล้วอ่ะมันยังไม่ใช่เป็นหญ้าที่นิ่มแบบจริงๆ มันไม่ใช่หญ้าที่นิ่มในระดับที่ได้มาตรฐานระดับโลกที่โอเคเราใส่ปุ่ม FG แล้วไม่เจ็บ นะครับ ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าตัวผมเนี่ยเคยลองเอาปุ่ม AG ไปเล่นในหญ้าจริงและหญ้าเทียมมาแล้ว คิดว่าในในส่วนตัวของผม ผมก็คิดว่าปุ่ม AG ยังแค่ควรใช้ในหญ้าเทียมอยู่ ยังไม่ควรเอามาใช้ในหญ้าจริง สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยว่าผมอะซ้อมเสร็จแล้วผมไม่เจ็บเข่า ผมไม่ปวดข้อเท้า แล้วก็ผมยังสามารถใช้ speed หรือใช้ความเร็วที่ผมยังใช้ได้อยู่ แต่ผมติดใจแค่ว่า มันไม่ค่อยยึดเกาะพื้นดีเท่าปุ่ม FG นะครับสำหรับผม อีกอย่างนะครับที่นักฟุตบอลไทยเนี่ยทำไมถึงหันมาใช้ปุ่ม AG เนาะ เพราะว่าหลายสนามในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นสนามกีฬากลางถูกไหมครับ บางทีการดูแลสนามในในความทั่วถึงเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ดูแลดีมาก เพราะบางทีบางสนามของบางสโมสรในไทยลีกเนี่ยยังมีการเปิดให้กับทีม ข้างนอกมาเช่าในการใช้สนาม ซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดูแลให้เราเพราะไม่ใช่เจ้าของสนามเนาะเขาจ่ายตังค์ให้แล้วแล้วเนาะ มันก็จะมีความ เอ่อแตกต่างกันออกไป วันนี้ผมก็มีรองเท้าทั้งสองตัวมาโชว์เลยครับ เป็นปุ่ม AG หนึ่งคู่แล้วก็ปุ่ม FG หนึ่งคู่ แต่เป็นคนละรุ่นกันนะครับเอ่อ เริ่มจาก AG ก่อน วันนี้ผมมี Nike Phantom Venom นะครับ ปุ่ม AG มาให้เพื่อนๆดูกัน อ่ะ ลองดูกันครับ รูปร่าง ของพื้นปุ่ม มันแตกต่างกับตัวพื้น FG อยู่แล้วนะครับ เนาะสำหรับผมเนี่ยมองว่า ตัวพื้นเนี่ย อาจจะยึดเกาะในหญ้าจริงอ่ะไม่ดีมาก ยังไม่ค่อยดีมากนะ แต่ ถ้าถามว่าเจ็บเข่าไหม พอใช้แล้วอ่ะนุ่มไหม ผมตอบได้เลยว่านุ่มครับ ยอมรับเลยว่านุ่ม มันช่วยทำให้เท้าเราเนี่ยครับ มีความ balance ที่มากขึ้น มีความ balance ที่เวลาเราขยับเรา sprint ไปข้างหน้าเนี่ย ปุ่มมันจะยึดกับพื้นอ่ะ ได้ดีกว่า ตัวรองเท้าของ FG นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าหนักกว่ารองเท้าปุ่ม FG ไหม ต้องยอมรับว่าปุ่ม AG เนี่ยหนักกว่าปุ่มรองเท้า FG นะครับ ตัวรองเท้าเนี่ย ถ้าเทียบกันดูแล้วเนาะ เอ่อ ส่วนตัวผมแล้วอ่ะ ถ้าถามว่าให้เลือกใช้ กับหญ้าเทียมหรือหญ้าจริงเนี่ย ผมก็ยังจะตอบว่าผมยังอยากใช้ปุ่ม AG กับหญ้าเทียมอยู่นะครับ แต่แต่สำหรับนักฟุตบอลหลายคนหรือพี่ๆหลายคนเนี่ย ที่เอาไปลองในหญ้าจริงแล้วแล้วรู้สึกประทับใจเนี่ย ผมก็ยังแนะนำให้ใช้ปุ่ม AG ในการเล่นหญ้าที่หญ้าจริงนะครับ เพราะว่า มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน แต่ซึ่งความชอบของผมอ่ะ ผมยังชอบความที่ปุ่ม FG มันจิกพื้นมากกว่า เบากว่า อีกทั้งผมเป็นคนซาดิสชอบความเจ็บปวดกับการ เอ่อใส่รองเท้าเบาๆ อีกคู่หนึ่งเป็น เอ่อ Mercury เอ็ม วี สิบสาม สีเอ็มบัปเป้ นะครับ เป็นพื้นรองเท้าปุ่ม FG เป็นปุ่ม standard เลย อ่า นี่ครับ แล้วเรามาดูพื้นพื้นปุ่มกันนะ ตัวพื้นปุ่มเนี่ย บอกได้เลยว่ามันสูง มันสูงกว่าแน่นอนครับ มันสูงกว่า นี่ครับ มันสูงกว่าเนาะ หนากว่า ด้วยความที่มันไม่ใช่เป็น soft soft เดียวกันนะครับ มันก็ มีความเบาที่มากกว่า เอ่อ ตัวพลาสติกที่ทำมาเป็นปุ่มเนี่ย จิกพื้นมากกว่า เรียวกว่า คมกว่า แหลมกว่านะครับ พอเราวิ่งเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจิกพื้นรูปแบบการวิ่งครับ มันจะจิกพื้นที่มากกว่า ซึ่งถ้าดูตัวนี้แล้วอ่ะ ดูตัว AG แล้วเวลาเราเรา speed เอ่อหรือเหยียบลงไปนะครับ ปุ่มข้างหน้าเนี่ย ลองดูนะครับ ปุ่มข้างหน้าเนี่ยยังเหยียบกับพื้นอยู่ทั้งทั้งครึ่งหน้าเลยครับ แต่พอไปเป็นปุ่ม FG เนี่ย มันจะเหยียบแค่นี้ครับ มันเหยียบแค่ เอ่อ สี่ใบมีดหน้านะครับ ที่อันนี้เป็นปุ่มใบมีดเนาะ มันจะเหยียบกันแค่สี่ใบมีดหน้านะครับ ซึ่งพอเราใช้แบบนี้แล้วอ่ะ การที่เราเอาไปเล่นในหญ้าเทียมเนี่ย มันไม่ดีแน่นอนครับ มันเจ็บเข่า มันเจ็บข้อเท้า เพราะว่าหญ้าเทียมเนี่ย ในด้วยความเป็นหญ้าเทียมเนี่ย ที่เอามาแทนดินคือลูกรัง ลูกยางถูกไหมครับ เนาะ พอมันเป็นลูกยางแล้วอ่ะ เวลาเหยียบลงไปอ่ะ มันจะกระเด็นออกมา มันจะไม่ยึดเกาะ การยึดเกาะมันก็จะแย่ลง แต่แลกมาด้วยกับความเร็ว แล้วก็บางคนแลกมาด้วยกับอาการบาดเจ็บนะครับ